แต่ที่ตอนนี้ที่เห็นแปลกๆเลยเอาบะหมี่ไปทำเป็นเมนูอะไรบ้างครับ
เอ่อก็จะเป็น adapt เป็นตามสั่งค่ะ อย่างเช่นคั่วบะหมี่คั่วที่เอ่อจริงๆแล้วธรรมดาเป็นคั่วไก่
อืม
แต่ว่าเราเอาเส้นบะหมี่มา adapt เป็นทำเป็นคั่วปู
แล้วก็มีบะหมี่แบบให้ขายไปกลับไปลวกเองด้วยมีไหม
มีค่ะ
เหรอขายยังไงฮะ
ก้อนละสิบบาทค่ะ
หิวแล้วต้องดูดูแล้วอาจจะหิวกับตี๋อ้วนชวนหิวทางออนไลน์นะครับวันนี้เรามากับฮานาบิชิผู้สนับสนุนคลิปนี้นะครับรับประกันสามปีเต็มครับคุณผู้ชมและวันนี้ครับใครอยากกินบะหมี่แล้วก็คลิปนี้ต้องดูเลยผมพาคุณผู้ชมมาร้านนี้ครับชุ่งกี่บะหมี่ปูร้านนี้ถือได้ว่ามีเมนูบะหมี่เยอะที่สุด คลิปนี้สนับสนุนโดยเครื่องใช้ไฟฟ้าฮานาบิชิคุ้มค่าปลอดภัยใช้ได้นานกว่ารับประกันการใช้งานตลอดสามปีเต็มแต่เป็นว่าร้านนี้ตั้งแต่ผมถ่ายทำมาเนี่ยบะหมี่เยอะที่สุดแล้วเท่าที่เคยเห็นนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณเซฟนะฮะ
ค่ะ
คุณเซฟกี่ปีแล้วครับร้านนี้
ยี่สิบปีค่ะ
ที่นี่ชื่อร้าน
ชุ่งกี่บะหมี่ปูค่ะ ตอนแรกจะมีแค่ตัวบะหมี่ แล้วก็แต่งหน้าต่างๆ
อืม
จะมีเกี๊ยวปูหมูแดง
ต่อมาเนี่ยพัฒนามาเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ผมนับไม่ถูกเอาแค่ดูรูปในร้านเนี่ยนะฮะโอ้โหเมนูบะหมี่มีกี่เมนูฮะ
เอ่อประมาณร่วม ยี่สิบ เมนูได้ค่ะ
แต่ที่ตอนนี้ที่เห็นแปลกๆเลยเอาบะหมี่ไปทำเป็นเมนูอะไรบ้างครับ
เอ่อก็จะเป็น adapt เป็นตามสั่งค่ะ อย่างเช่นคั่วบะหมี่คั่ว
อืม
ที่เอ่อจริงๆแล้วธรรมดาเป็นคั่วไก่ แต่ว่าเราเอาเส้นบะหมี่มา adapt เป็นทำเป็นคั่วปู แล้วก็จะมีเป็นผัดไทยค่ะ
เอาบะหมี่ไปทำผัดไทยแล้วมีอะไรอีกฮะ
ใช่ แล้วก็มีบะหมี่ผัดขี้เมาค่ะ
บะหมี่ที่ร้านทำเองไหม
ทำเองค่ะ
เป็นบะหมี่ไข่หรือบะหมี่อะไรแบบไหนฮะ
เป็นไข่กับแป้งค่ะ ไม่มีน้ำ
แล้วก็มีบะหมี่แบบให้ขายไปกลับไปลวกเองด้วยมีไหม
มีค่ะ
เหรอขายยังไงฮะ
ก้อนละสิบบาทค่ะ
ก้อนละสิบบาทเองคุณผู้ชมตอนนี้ชามเท่าไหร่แล้ว
ถ้าเป็นบะหมี่หมูแดงจะสี่สิบห้าบาท
สี่สิบห้าบาท
ถ้าเป็นบะหมี่ปูจะหกสิบห้าค่ะ ส่วนใหญ่จะแม็กซ์สุดที่หกสิบห้า ยกเว้นว่าลูกค้าต้องการแบบทุกอย่างจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืมทีนี้นอกจากบะหมี่แล้วส่วนใหญ่บะหมี่ต้องมีเกี๊ยวด้วยสิ
ใช่ค่ะ
มีไหม
ถ้าทั้งที่ร้านเนี่ยจะเป็นเกี๊ยวหมูกับเกี๊ยวกุ้งค่ะ ของทานเล่นที่ร้านจะมีเกี๊ยวปูทอดที่แปลกจากร้านอื่น
อ๋อ
แล้วก็เกี๊ยวหมูทอดค่ะ
อ๋อมีเกี๊ยวปู ขายยังไงฮะ
ชุดละหกสิบห้าค่ะ จะเป็นปูล้วนเลยไม่มีอะไรอื่นผสมมีขนมจีบหมูด้วยค่ะ
กิโลหกสิบห้า โอ้ทั้งนั้นวันนี้เหมาะเลยคุณผู้ชมผมพกกระทะไฟฟ้าฮานาบิชิเป็นกระทะแดงในตำนานนึ่งได้หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งผัดได้หมดเอามาฝากทางร้านเดี๋ยวเอาไปนึ่งเกี๊ยวนึ่งขนมจีบได้ด้วยเนาะ
ได้ขอบ
อันนี้เดี๋ยวมอบให้หนึ่งเครื่องด้วย
ขอบคุณค่ะ
อ่าทีนี้ถ้าเกิดจะมาทานร้านอยู่ไหนฮะ
ร้านอยู่ที่นวมินทร์ซอย หกสิบหก นะคะ อยู่กรุงเทพค่ะ
โอ้โห อยู่กรุงเทพนะคุณผู้ชมครับเปิดกี่โมงครับ
เปิด สิบ โมงปิด ห้า โมงค่ะ หยุดทุกวันพุธค่ะ
ลองแวะมากินดูใครที่แบบว่าเออนึกอยากจะกินบะหมี่มาร้านนี้ผมว่าจบเลยนะเลือกไม่ถูกเลยวันนี้ขอลองแปลกๆสามเมนูที่ว่าได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
บะหมี่ผัดไทย
บะหมี่ผัดไทย บะหมี่คั่วปูแล้วก็บะหมี่ผัดขี้เมาค่ะ
เออ ลองแวะมาได้ผมว่ามาเจ้าเดียวอิ่มเลยขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับแค่สามเมนูกับสองของทานเล่นนะครับดีนี่บะหมี่คั่วปูนะฮะปกติเราจะเจอแต่ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเส้นใหญ่นี่เขาเอาบะหมี่นี่นี่ก็เส้นบะหมี่นะมันจะต่างกับเส้นใหญ่ที่เขาทำกันไหมนี่นะครับเป็นบะหมี่คั่วนะ เส้นหมี่มันจะมีความที่แบบเคี้ยวไปแล้วมันเป็นเส้นๆมันจะเป็นแนวแบบว่าหอมนัวๆในปาก อร่อยดีนะใช้ได้อยู่ ตัวนี้น่ากินมาก เอาบะหมี่ไปผัดขี้เมา ก็ลองจัดเลย นี่อร่อย รสชาติแซ่บแต่ว่าไม่ได้มากนะ กินได้สบายๆไม่เผ็ดมาก เออเมนูนี้ดีคุณผู้ชม ตอนนี้มาดูผัดไทยบ้าง ผัดไทยเนี่ยเรากินกับเส้นเล็กนะ อันนี้จะเป็นบะหมี่นะคุณผู้ชม ผัดไทยนะฮะบะหมี่ผัดไทยปู มันก็ เปรี้ยวๆหวานๆ แต่ถ้าถามผมนะ น่าจะแบบฉ่ำซอสผัดไทยไปเลย เอาซอสผัดไทยผัดให้ดูเป็นผัดไทยไปเลยอ่ะ แต่ก็ไม่รู้ทางร้านนะนี่อาจจะเป็นสไตล์เขาอันนี้มันยังดูเป็นบะหมี่ผัดอยู่แต่รสชาติดีไหมดีนะมันก็เป็นเปรี้ยวๆหวานๆอืม อ่ะมาดูอันนี้บ้าง อันนี้หยิบได้เลยนะคุณผู้ชมขออนุญาตหยิบนะ เขาจะเอาบะหมี่มาพันเกี๊ยวปูเนี่ยแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มไก่อย่างนี้ อืม อารมณ์มันคล้ายๆพวกขุยปูอ่ะคุณผู้ชมแต่ตัวนี้เขาเก๋ที่ว่าเขาเอาบะหมี่เนี่ยมาพัน แล้วก็ไปทอดเดี๋ยวเราลองชิมขนมจีบร้านเขาหน่อย อืมนี่ขนมจีบ โดยรวมมีบะหมี่เยอะเลยลองมา create เมนูร่วมกับเขาก็ได้แล้วก็ ผมแนะนำเส้นหมี่ดี บะหมี่เขาอร่อย ก็ลองมาสั่งดูได้ แปลกดีลองแวะไปนะครับชุ่งกี่ บะหมี่ปู ชุ่งกี่บะหมี่ปูร้านเดียวนะครับจบเลยทุกเมนูนะครับถ้าเกิดอยากทานบะหมี่แนะนำให้แวะมานะครับร้านอยู่ไหนครับ
อยู่นวมินทร์ซอย หกสิบหก ค่ะ เปิด สิบโมงปิด ห้าโมง แล้วก็หยุดทุกวันพุธค่ะ
แวะมาเลยคุณผู้ชมวันนี้ทางรายการนะครับก็มีกระทะแดงในตำนานฮานาบิชินะครับมั่นใจใช้งานได้อย่างปลอดภัยอยู่คู่คนไทยมากว่าสามสิบปีรับประกันการใช้งานตลอดสามปีเต็มหาซื้อได้ทางออนไลน์ฮานาบิชิเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปติดสติ๊กเกอร์ไว้หน่อยตี๋อ้วนชวนหิวร้านนี้ต้องลองครับ ดูจบแล้วช่วยกดติดตามกดสับปะดนเฮ้ยสับปะรดเฮ้ยสับปะเลอเฮ้ยสับตะไคร้แห่ถูกแล้วและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ